สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อ
สบายดี
ตั้งกระทะ
ตั้งกระทะ
ที่ขั่วเขาเรือแต่เมื่อวานเนี่ยคุณจะเลย
หมา ได้ไหม
น้ำมัน
น้ำมันเป็นรถ ต่อไป
อ้าว เฮ้ย ยังนะ มันคือบุ่มเบิงนี่คือเสียงคอยใช่ไหม
ทำได้
ในหม้อห้อนกันทุกเจ้า หัวเข่าหัวเข่า สบายดีสบายดีเด้อสบายดีตอนเย็น
สบายดีพี่น้องแม่
สบายดีหมดทุกคนทุกเจ้า
บา พี่ปา
ไปขายเกือบหมดมือบ่ได้มีของมีคลิปให้ทุกเจ้าเบิ่งก็เลยสิมาพัดข้าวให้ลูกกิน ข้าวเจ้าเลยตั้งแต่มื้อก่อนหมดเลย ไฟก็คือว่าไฟก็ใส่ทั้งแก๊สทั้งน้ำร้อนๆทุกเจ้าเอ้ย ข้าวก็บ่ได้มีหยังในหัวผักบัวใหญ่แล้วก็แครอทแล้วก็ถั่วฝักยาว ใส่ไข่ทุกเจ้าเอ้ย ใส่กระเทียมน้อยหนึ่งเด้อให้มันหอมเด้อ บ่ได้ใส่หลายเด้อ แต่คอยหมักแหมๆคอยจะขั่วแหมๆให้เขาขั่วบ่แหบแล้วมันสิคิ้วแต่เป็นแหมๆแล้วมันสิหอมมันสิต่างกันได้ ตอนดิบๆแล้วมันคิ้ว
ต้ม
บาดมันสุกแล้วมันหอม
ต้ม
มันก็แล้วแต่ผู้หมักเนาะ กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วน้อยหนึ่งขอจะเอานะหัวผักบัวแครอทถั่วฝักยาวลงฟัดก่อนเด้อ มันมีซีนหมูเด้อเจ้า
ไปเจ๊ ไปเจ๊
แต่จริงซีนหมูนะมีอยู่ในตู้ของบริษัท ว้าวอีสังงำขีดก็อุ้ย ขั่วให้แครอทกับอันถั่วฝักยาวสุกก่อนเจ้าเอ้ย นี่เขาเรือแต่มือวานนี่ คอยมักกันไข่สามหน่วยคอยปรุงเหี่ยมห่อใส่ชูรสใส่แป้งนัวใส่น้ำตาลใส่เกลือใส่อะไรซอสหอย พอได้สูตรจากเชฟเชฟเขาเห็ดอาหารน่ะนะเขามักก่อนเขามักใส่ไข่เนี่ย แครอทข่อยกับหัวอันน่ะ ตัวผักยาวเริ่มเปลี่ยนสีแล้วคุณเจ้าก็จะเอาเขาลงก่อนเด้อ
เขาคือขับพัด
มันแล้วนี่ย้อนข่อยใส่นะเด้อใส่ไข่
ไปทำขับพัดปะ ไปทำขับพัดปะ ไปทำขับพัดปะ
สีใส่ แล้วแต่มันบริบูรณ์เด้อเด้อ บ่ได้เห็นยังกินเจ้าเอ้ยคำมาแล้วก็ มันจะลูกนี่แหละมีที่ลูกกินแล้วก็พอ อันนี้ก็กินหมูมดซับบางเทื่อก็ ได้ยังกินข้าวเย็นเด้คุณเจ้า วังบ่มื้ออื่นแค่มานางได้ไปตลาดก็สิซื้อสิ้น งัวเผาจากเครื่องโลมาลาบก็กำดุ เริ่มแห้งแล้วคุณเจ้าเอ้ย ก็เลยมอนไฟลง กะสิขั่วแห้งๆนะ
เร็ว มันก็โตเร็ว
จะได้เขา หนึ่งแต่ละเทื่อมาแต่ละเทื่อกินบ่ได้หมด เป็นนุ่มๆเนาะ ไอ้หมักกินแหมๆคุณเจ้า ลองขอเสร็จแล้วขอสิพริกบาดเดียวก็
แม่มืดไฟอ่ะ มืดไฟเนี่ยมืดไฟเนี่ย มืดไฟ มืดไฟเลยมืดไฟเลย มันนึกว่าจะมืดไฟเลย
พอบ่เฮ้ย พอเลยเนาะ
มืดเลยครับมืดไฟเลยครับ
มันแหมเนาะ
โอ้ปวดมือเด้อเจ้าพอละ
อ้าว แค่เขาพัดปะนี่ เขาพัดแข็ง
มาเด้อมาเด้อคุณเจ้าเด้อกินข้าวผัดเด้อแล้วล่ะได้ อืม
ถึงเอ็น เอา หัวเฮา
กินแล้ว
ถึงเอ็น
กินแล้วนะกินยังก็กินแล้วนะ
นี่นะ ก็ไม่ได้ค่ะพักข้าวแล้วค่ะ ข้าว อืม บ๊ายบาย
ตักกะโตหาม
แม่ แม่ โอ้ย จะบ้านน้ำมันเลย
ก็บอกกันแล้วจะบ่ฟังความ ลูกไผเป็นคือลูกข่อยนะถึงเจ้า เว้าบ่ฟังความเลยเดี๋ยวนี้ ช่วงหนึ่งยังไข้อยู่นะ ช่วงนี้บ่ฟังความเลย แห้งกระเตก
น้ำน้ำน้ำ อะไร น้ำไม่
ตักกินตักกิน
บัว อืม เขาบอกอยากตักขังนี่
ตามเอ็นเหลือ ที่หามา
อืม อืมหวานนะลูก
กินลูกกินกิน
กระเทียม โอ้กระเทียม
กินแล้วขึ้นนอน อืมยุงถึงเจอ ยุงมีตัวใหญ่
เอ้า
อืม อืม น้ำ
ผัดเข่าเจว่าสิเจ้าบ่แม่นแล้วเนาะเจเนาะมีไข่ไก่ ผัดเข่าสุขภาพ เขากำลังเมื่อ แค่ว่าสิถ่ายบรรยากาศอยู่บึ้งมาให้เจ้าเบิ่งกับบรรยากาศเดิมๆซ้ำๆแต่ถึงเจ้าเบื่อ ตอนนี้บ่ได้ไปไส อยู่แต่เฮือน เจ้าเบิ่งอะบ่อยู่ซื่อๆเจ้าเบิ่งเสือข่อย ว่าข่อยเว้าเอา อืม
อืม อืม ให้อยากลอง
สี่ปีปลายแหละ
อืม โอ้ย
แล้วเว้าเว้าบ่เข้าใจเลยหั้นนะ เว้าบ่ฟังเลย ส่ำเป่าปี่ใส่หูควาย
ให้แต่แบบเขามีลอง
อิ่มแล้วเจ้าเขาอิ่มแล้ว
เขาเองไง
ไปกินหลายทำไดข้าวผัด
เยี่ยมพี่น้องนมนม
มาตีมาตี มามา
ใหญ่เขาข้ามไป เขาข้ามไปเขาข้ามเอาที่มาที่ไป เอาเอาที่
มากินข้าวนี่นะ จังหวะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ
ทำไมท่องถึงอะไรจ้า
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า แล้วคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อ
บ๊ายบาย ป้าบ้านไหมบ้านไหม ไปนะ
เอาเนี่ย